สวัสดีครับทุกคนมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับวันนี้มาคุยหลังเกมฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียที่ทีมไทยของเราลงเล่นในนัดที่สองของสาย B ซึ่งเป็นรอบแบ่งกลุ่มเกมแรกเนี่ยเราเอาชนะเลบานอน สองศูนย์ ขณะที่คูเวตแพ้เวียดนามมา สี่ต่อห้า โดยก่อนคู่ของเราเวียดนามก็เอาชนะเลบานอน สองศูนย์ เหมือนกับที่ไทยทำได้ในเกมแรกทำให้แมตช์นี้ถ้าเกิดเราเอาชนะคูเวตได้ก็จะการันตีการเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายแน่นอนอยู่ที่ว่าจะเป็นแชมป์กลุ่มหรือเปล่าก็ไปตัดกับเวียดนามในเกมสุดท้ายโดยช่วงหลังก็ถือว่าเราเจอเขาบ่อยนะครับปีที่แล้วที่จังหวัดนครราชสีมาเราก็เฉือน สี่สาม และก็ในชิงแชมป์เอเชียเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเสมอกับเขา สองสอง เพียงแต่ว่าแมตช์เนี้ยเอาชนะไปขาดลอยเลยนะครับ หกประตูต่อหนึ่งจากสี่ลูกคนเดียวเลยมูฮัมหมัดอุสมานบูซาหลายคนบอกว่านี่คือตัวบั๊กของทีมชาติไทยก็ต้องยอมรับแหละครับว่าเก่งจริงไม่โกงและก็น่าดีใจที่เรามีนักฟุตซอลที่ก้าวขึ้นไปเป็น World Class ระดับโลกแล้วหลังจากก่อนหน้านี้เราส่งออกนักฟุตซอลไปเล่นในลีกใหญ่ๆของต่างประเทศหลายคนแต่วันนี้การที่เม็ดไปอยู่ในสเปนซึ่งเป็นลีกที่ดีสุดในโลกณขณะนี้อยู่กับจิมบี้คาตาเคนาซึ่งเป็นทีมชั้นนำแล้วก็เก่งมากๆเลยในบอลน็อกเอาท์เอาจริงๆก็ช่วยแบกความกดดันให้กับเราได้ค่อนข้างเยอะส่วนสองลูกมาจากสรวุฒิพลาพฤกษ์และก็อิทธิชาประภาพันธ์ขณะที่คูเวตได้มาหนึ่งลูกจากการทำเข้าประตูตัวเองของผู้เล่นไทยนั่นคือณรงค์ศักดิ์วิงวอนเขาเปิดยัดเข้ามานะครับแล้วณรงค์ศักดิ์พยายามจะเคลียร์ทิ้งแต่ว่ามันผิดเหลี่ยมเข้าประตูแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราเก็บสามคะแนนแบบนี้ด้วยประตูได้เสียที่ดีกว่าเวียดนามด้วยณสุดท้ายเราเล่นเสมอก็ยังเป็นแชมป์กลุ่มแต่เชื่อว่าโค้ชหมีก็ต้องการจะชนะรวดเพื่อเรียกความมั่นใจให้กับผู้เล่นทุกคนหลังเกมเนี่ยกุนซือรักพลสายเล่นงามก็บอกนะครับว่าภูมิใจในตัวเด็กทุกคนเพราะว่าโชว์ฟอร์มได้ดีทุกคนพยายามรวมใจกันเล่นสัมผัสได้ว่าก่อนเกมมันมีความกดดันทุกคนรู้ดีว่าสามคะแนนในแมตช์นี้มันสำคัญมากแต่ทุกคนก็พยายามแสดงความเป็นผู้ใหญ่ออกมาทั้งการคุมเกมแมตช์แรกเหมือนเป็นการปรับตัวกับสนามแล้วก็ลูกบอลซึ่งตอนประชุมทีมก็พยายามบอกให้เด็กเลิกคิดเรื่องพวกนี้ไปเลยโฟกัสแค่เกมที่ซ้อมไปสุดท้ายทุกคนก็ปรับทัศนคติต้องชื่นชมในเรื่องนี้ส่วนผลที่ออกมาชนะขาดลอยถือว่าเซอร์ไพรส์ในมุมเขาด้วยซ้ำส่วนเกมหน้ากับเวียดนามก็เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีอาเซียนต้องทำเต็มที่และสิ่งสำคัญอีกหนึ่งเรื่องคือจะพยายามส่งผู้เล่นลงสนามให้ครบทุกคนเหมือนกับเกมคูเวตที่ทุกคนมีโอกาสลงเล่นไปเรียบร้อยแล้วแต่เวลามากน้อยก็แตกต่างกันไปแล้วแต่ช่วงซึ่งการยิงขาดและทำให้เกมของคู่ต่อสู้อีกฝั่งหนึ่งกลับมาไม่ได้เนี่ยบรรดาผู้นักเตะที่ขาดประสบการณ์ในเวทีทีมชาติระดับเอเชียก็จะได้ลงเล่นมากยิ่งขึ้นเพื่อ up level ของตัวเองลดความประหม่าหรือถ้าเกิดว่ายิงประตูได้ก็จะเรียกความมั่นใจแน่นอนส่วนในเชิงรายละเอียดคู่นี้ผมก็พากรวมถึงเกมคู่ของเวียดนามและก็เลบานอนในสาย B ทั้งหมดเนี่ยก็ได้เห็นนะครับว่าแมตช์ที่สองพอดูมาตรฐานการเล่นแล้วเวียดนามอยู่ในช่วงผลัดใบจริงๆพวกเขาต้องการจะสร้างนักเตะใหม่ๆและใช้ชิงแชมป์เอเชียในรอบนี้ตั้งลำหลังจากพลาดไปในซีเกมที่ผ่านมาเช่นเดียวกับทีมไทยที่มิเกลเนี่ยพยายามจะดันผู้เล่นใหม่ขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับนะครับว่าแฟนๆอาจจะไม่เข้าใจ หรือไม่รู้เรื่องในเชิงลึกคือ passion ของมิเกลตกลงไปเยอะมากครับกับการมาคุมทีมชาติในรอบนี้เพราะว่าเขาเองเนี่ยหมดไฟกับการเป็นโค้ชไปเรียบร้อยแล้วครับการที่กลับมาก็คือช่วยเหลือซึ่งกันและกันฉะนั้นการมาของโค้ชหมีคงยังตอบไม่ได้ตอนนี้หรอกครับว่าจะดีกว่ามิเกลหรือเปล่าแต่สิ่งหนึ่งคือโค้ชหมีอยู่ในช่วงที่ต้องการเรียนรู้แล้วก็พิสูจน์ตัวเองกับบทบาทและก็เวทีที่ใหญ่ขึ้นกว่าตอนทำลีกอินโดนีเซียแล้วก็มาคุมทีมชาติมาเลเซียเพราะก่อนหน้านี้ตอนคุมทีมไทยในฟุตซอลโลกที่ลิทัวเนียก็โดนสบประมาทเยอะแม้แต่ในคอมเมนต์ของการถ่ายทอดสดเนี่ยก็ยังมีการพูดถึงนะครับว่าโอ้นักเตะแบกโค้ชอย่างนั้นอย่างนี้แต่เอาจริงๆถ้าเราดูแบบเข้าใจวิธีการไม่ได้มองเพียงแค่ความสามารถของเม็ดคนเดียวที่มันดูโดดเด่นจนเรารู้สึกว่าระบบการเล่นมันไม่มีต้องไปพึ่งพาความสามารถของเม็ดผมก็บอกเลยว่าเราแก้เกมรับได้ดีขึ้นนะครับภายในช่วงเวลาสามอาทิตย์เพียงแต่ว่ามันต้องไปดูในเกมที่คุณภาพมากกว่าเจอคู่ต่อสู้ที่ใกล้เคียงกันหรือว่าเหนือกว่าเราจะยังรับมือได้ดีไหมแต่ในแง่ของสมาธิและการยืนตำแหน่งจากสองเกมในชิงแชมป์เอเชียสำหรับผมก็ถือว่าสอบผ่านส่วนบอลตอนนี้ครึ่งแรกกับครึ่งหลังคนบอกว่าโหทำไมมันถึงแตกต่างกันครึ่งแรกดูอึดอัดประจำเลยก็คู่ต่อสู้มีแรงด้วยครับและเขาก็ไม่ออกจากพื้นที่มาสู้กับเรารับในแดนครึ่งสนามถ้าเกิดสวนกลับมายิงได้เขายิงเลยเขาจะไม่พยายามเล่นยืดเยื้อเพื่อให้ไทยตัดบอลแล้วก็โต้คืนฉะนั้นทีมไทยก็ถูกตัดเกม transition ทิ้งไปเลยส่วนลูกเล่นของเราที่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นมูฮัมหมัดที่พยายามทำชิ่งกับทางปารัตกิติพานุวงศ์รวมถึงบอลแนวลึกของรณชัยจูวงศุขถ้าจะบอกว่าไม่ได้เกิดจากการแก้เกมหรือว่าปรับหน้างานเนี่ยก็คงจะไม่ใช่เพราะอย่าลืมนะครับว่าชุดแรกจริงๆเนี่ยเรามีกฤษอรัญสัญญาลักษณ์แต่ว่ามาเจ็บไปในช่วงต้นเกมพอหลังจากนั้นปรับแก้เนี่ยโค้ชบีก็ผสมเลยเอาชุดหนึ่งชุดสองวางไปก่อนจากนั้นก็ค่อยๆหยอดผู้เล่นแล้วก็มีการผสมผสานมีชุดเกมรับที่เตรียมเอาไว้ในการอุด power play ของทางคูเวตซึ่งเขาก็ทำอะไรไม่ได้มีชุดที่เล่น pressing มีชุดที่เล่นบอล สี่ศูนย์ ต่อเคลื่อนที่เพียงแต่ว่าการไปเล่นต่างประเทศของมูฮัมหมัดเนี่ยมันทำให้เขาดูจะโดดเด่นและมี speed ที่ดีกว่าเพื่อนตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของโค้ชหมีแล้วครับจะทำยังไงให้นักฟุตบอลมีสภาพร่างกายที่อาจจะไปไม่ถึงมูฮัมหมัดแล้วครับเพราะว่าเด็กอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันเจอแต่พวกฝรั่งที่เป็นเกรดสูงกว่าแต่ว่าไทยลีกเราก็เป็นอีกแบบนึงตรงนี้ผมว่าอาจจะใช้ในวิธีการคือเพิ่มความฟิตในระดับที่น่าพอใจแล้วก็ให้นักเตะไทยส่วนใหญ่เนี่ยเน้นเรื่องของสมาธิและการยืนตำแหน่งซึ่งผมก็เห็นนะครับว่าโค้ชบีก็พยายามทำอยู่เหมือนกันเพียงแต่ว่าในช่วงท้ายๆเนี่ยมันมีข้อดีเวลาเหลือพอสมควรที่จะส่งดาวรุ่งหลายคนลงไปหรือว่าตัวหน้าใหม่ที่ติดทีมชาติแล้วยังไม่เคยมีประสบการณ์ในเวทีเอเชียเห็นชัดๆเนี่ยก็คืออมรินทร์เอกาพันธ์และก็มินทดาพิรมอยู่คราวนี้ในมุมของมินทดาเนี่ยน้องเขาเอาตัวรอดได้ด้วยลักษณะและก็สไตล์การเล่นเป็นตัวทำที่เล่นหน้าเป้าได้เล่นตัวข้างได้รูปร่างความแข็งแรงมีแม้ประสบการณ์การตัดสินใจ ยังไม่เคี่ยวเท่ารุ่นพี่แต่ข้อดีอย่างหนึ่งคือพวก physical game กับฟุตซอลสมัยเนี้ยที่เน้นเรื่องของแรงปะทะกลายเป็นมินทาดาเนี่ยสอบผ่านมากกว่าอมรินทร์เอกาพันธ์ที่ดูจะผอมบางไปหน่อยแล้วก็ไม่เหมาะกับฟุตซอลในยุคนี้ที่ใช้เรื่องของแรงปะทะจนในโซเชียลช่องแชทตอนผมบรรยายอยู่เนี่ยโอ้โหคอมเมนต์ของอมรินทร์ไหลมาทุกครั้งนะครับเวลาเจ้าตัวลงสนามคือเราอ่านเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดแทนเด็กไหมเนี่ยคงจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะว่าไม่ใช่ญาติพี่น้องแต่เอาตรงๆครับผมว่าช่วงเวลาเกมแบบเนี้ยฟุตซอลไทยต้องการที่จะยิงขาดเพื่ออะไรเอาเด็กพวกนี้ลงไปเพราะวันหนึ่งเราต้องใช้พวกเขาวันแรกๆของช้างอาร์มเนิร์ดก็มีแบบนี้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราได้ดูมันต่อเนื่องไหมเราได้ย้อนไปดูเหตุการณ์เก่าๆไปว่าเด็กคนนี้จะขึ้นมาเนี่ยยังไงมันก็ต้องผ่านประสบการณ์ผ่านจุดเริ่มต้นและก็ต้องได้โอกาสสิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกเนี่ยคืออมรินทร์ไม่แข็งแรงจริงๆครับในจุดนี้เขาต้องรู้ตัวถ้าเขายังไม่ปรับเขาจะกลับมาไม่ได้ในรายการต่อไปแน่นอนเพียงแต่ว่าเมื่อโค้ชหมีเลือกแล้วมิเกลเลือกมาก่อนหน้านี้ก็ยังใช้อมรินทร์เอกาพันธ์แสดงว่าเด็กคนนี้ต้องซ้อมดีเพราะอย่าลืมนะครับคุณผ่านโค้ชสองคนมามิเกลเอาไม่แปลกเพราะตอนนั้นเนี่ยเขาคิดว่าเขาใช้ได้ส่วนดีไม่ดีว่ากันไปแต่โค้ชหมีก็เห็นอยู่แล้วเหมือนกันว่าอมรินทร์มิเกลทำยังไงเจ้าตัวก็ยังใช้ต่อแล้วเพื่อนทุกคนเนี่ยเหมือนต้องการจะปั้นด้วยมีช่วงหนึ่งคืออมรินทร์เล่นอยู่คนเดียวเนี่ยจ่ายให้แล้วก็มีโอกาสยิงชนคานแต่บอลมันไม่เข้าฉะนั้นผมแค่ต้องการจะสื่อสารว่าไอ้ความกล้าของน้องที่เลี้ยงกินตัวโอเคมันมีเสียเยอะมากกว่าดีในตอนนี้แต่สไตล์เนี่ยนะครับมันชัดเจนว่าเราขาดพวกนักเตะที่กล้าหนึ่งต่อหนึ่งฉะนั้นถ้าเกิดโซเชียลมัวแต่ไปด่าว่าอย่าเอาลงอีกเอามาติดได้ยังไงกากอย่างนั้นกากอย่างนี้เราก็ไม่มีทางได้เด็กรุ่นใหม่เข้ามาหรอกครับถ้ามัวแต่จะไปฟังกระแสคอมเมนต์เขาเนี่ยในมุมของโค้ชเขาก็ทำงานกันไปซึ่งณเวลาเนี้ยพอผลงานมันได้ก็ถือว่าแนวทางที่คิดมันยังถูกอยู่ส่วนตัวของอมรินทร์เองผมคิดว่าเขาคงต้องย้อนกลับไปดูผลงานของตัวเองอยู่แล้วตั้งแต่ก้าวขึ้นมาเล่นทีมชาติรวมถึงงานกับสโมสรว่าทำไมในสโมสรเนี่ยเขาถึงทำลูกแบบเนี้ยได้ง่ายกว่าตอนเล่นทีมชาติซึ่งของพวกนี้มันต้องใช้เวลาในการปรับตัวอยู่ที่ว่าจะมากหรือน้อยนักเตะแต่ละคนก็ไม่เท่ากันซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจต้องยอมรับนะครับว่าอมรินทร์เอกาพันธ์ภาษากายชัดเจนว่าตื่นเต้นมากกว่ามินทดาพิรมอยู่ที่ค่อนข้างนิ่งกว่าฉะนั้นในมุมผมเนี่ยถ้าเกิดคุณจะฟังกระแสวิจารณ์อันไหนที่เป็นข้อติแล้วมันบวกเป็นการติเพื่อก่ออันนี้ผมว่าคอมเมนต์กันมาไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าเกิดจะไปบูลลี่ดูถูกกันก็ให้คิดว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นเป้าหมายของคุณแล้วคุณก็วิ่งไปแล้วเสียงข้างๆเนี่ยมันก็คือเสียงหมาเห่าถ้าคุณไม่สนใจคุณก็จะวิ่งไปถึงเป้าหมายเร็วแต่ถ้าเกิดคุณแวะเอาก้อนหินปาหมาไม่มีทางหรอกครับที่คุณจะไปถึงหน้าปากซอยได้เร็วเพราะว่าหมามันมีหลายตัวคุณปาใส่ตัวนั้นตัวนี้ก็โผล่มาอีกขณะที่เกมหน้าเราเจอเวียดนามจะย้ายสนามนะครับไปเล่นที่สนามหลักที่เจ้าภาพอินโดใช้คืออินโดนีเซียอารีนาตรงนั้นบรรยากาศดีจุแฟนบอลได้เป็นหมื่นแล้วพื้นสนามมันไม่หนืดครับเพราะว่ามันเป็นปาเก้ทาสีส่วนในสนามที่เราเตะอยู่เนี่ยมันเป็นพื้นปาเก้แล้วติดสติกเกอร์ผิวสัมผัสมันคนละอย่างกันคราวนี้ speed ของฟุตบอลการเคลื่อนที่ต่างๆจะเข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอนไทยเจอเวียดนามตัดสินแชมป์กลุ่มกัน สามสิบเอ็ด มกราคมนี้บ่ายสามนะครับถ่ายทอดสดทาง YouTube บี จี Sport ซึ่งกลุ่มนี้จะไขว้ไปเจอกับสาย A ซึ่งได้สองทีมเข้ารอบเรียบร้อยก็คืออินโดนีเซียและอิรักซึ่งก็จะไปแย่งแชมป์กลุ่มกันในเกมสุดท้ายก็เป็นว่าตามหน้าเสือผมคิดว่าอินโดนีเซียน่าจะยังขี่อิรักได้อยู่เหมือนกันจากความมั่นใจในช่วงนี้ส่วนจะพลิกหรือไม่พลิกเดี๋ยวค่อยไปว่ากันผมเล่นฟุตซอลเยอะหน่อยนะครับแต่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลก็ยังพอมีมาฝากกันอย่างที่เราเห็นบุรีรัมย์เนี่ยอยู่ดีก็ประกาศต่อสัญญานักบอลแบบโครมโครมเลยแหละครับสองนักเตะไทยล่าสุดก็คือธีราทรบุญมาทันและก็พรรษาเหมวิบูลย์ได้ขยายสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปีแทนสัญญาเดิมที่จะหมดลงหลังจากจบฤดูกาลนี้ก็คือต่อกันล่วงหน้าเลยไม่ต้องมาลุ้นให้มันเสียเวลาหลังจากจบฤดูกาลว่าจะได้ไปต่อหรือเปล่าแบบนี้ก็เคลียร์คัดว่าบุรีรัมย์มองแผนซีซั่นหน้าเตรียมงานแล้วนะครับเซตโครงทีมไปเลยจะรับมือยังไงทั้งผู้เล่นตัวเก๋าซีเนียร์แล้วก็เดี๋ยวเติมเด็กเข้ามารวมถึงโควต้าต่างชาติที่จะลงทะเบียนได้สิบคนแล้วก็ลงสนามพร้อมกันได้เจ็ดคนซึ่งแน่นอนว่านักเตะคงน่าจะพอรู้กันไปคร่าวๆแล้วล่ะครับเพียงแต่ข่าวเองก็เพิ่งจะมาลงเป็นทางการของสโมสรคราวนี้พูดถึงรายบุคคลกันหน่อยอย่างธีราทรเนี่ยก็ยังแสดงให้เห็นว่าเป็นตัวหลักได้อย่างสบายๆเล่นแบ็กซ้ายก็ได้กองกลางที่แม้ว่าจะไม่ใช่มิดฟิลด์อาชีพแต่ก็มีการจ่ายบอลที่เฉียบคมอยู่ที่ว่าตัว partner ของเขาเนี่ยจะมาคอยเก็บกวาดได้ดีแค่ไหนซึ่งพอมีโกรันคาวซิตมันก็ค่อนข้างลงตัวแม้เดินหน้าธีราทรจะอายุสามสิบห้าปีเต็มแล้วก็ตามโอเคเรื่องการฟื้นตัวเรี่ยวแรงอาจจะไม่เหมือนตอนหนุ่มที่มันเหนื่อยพักแป๊บเดียวก็หายเจ็บพักแป๊บเดียวก็หายแต่ความฟิตมันยังสามารถคงสภาพจากการฝึกซ้อมพยายามดูแลร่างกายของตัวเองได้เพียงแต่ประสบการณ์ความเก๋าเกมความเข้าใจและผ่านสังเวียนมาอย่างยาวนานตรงนี้ผมว่าในทีมก็เห็นชัดว่ายังไงก็ขาดอุ้มไม่ได้การผ่านบอลการเติมขึ้นไปเปิดทุกวันนี้เนี่ยธีราทรยังมีประโยชน์ในการแอสซิสต์กับทีมกับลูกสำคัญอย่างเกมล่าสุดในช้อปปี้คัพก็ทำได้รวมแล้วตอนนี้ยี่สิบหกนัดของธีราทรยิงไปลูกนึงกับแปดแอสซิสต์ในทุกรายการยิ่งพอปรับระบบการเล่นจากหลังสามมาเป็นหลังสี่ก็ดูจะยืดหยุ่นให้ธีราทรเนี่ยสามารถเล่นเกมริมเส้นได้ดีขึ้นจะเติมขึ้นไปเป็นปีกก็ได้เพราะถ้าเกิดเล่นด้านข้างเหมือนตอนหนุ่มๆระบบหลังสามเป็นวิงแบ็กเนี่ยโอ้โหมันก็ใช้พลังงานค่อนข้างเยอะเดี๋ยวเอาจริงๆพอเล่นระบบหลังสี่ถ้าเล่นเป็น สี่ ห้า หนึ่งเนี่ยโหสบายเลยธีราทรขยับเข้ากลางก็ยังมีกองกลางที่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยคอยช่วยสกรีนให้ตัวเขาเองจะได้มีเวลาในการออกบอลไม่ว่าจะเป็นแนวลึกบอลสั้นบอลเปิดบอลยาวคือบางทีของอันไหนที่มันเห็นชัดเจนแล้วว่าไม่มีใครแทนได้แล้วนักเตะยังพร้อมจะไปต่อก็ไม่น่ามีคำถามว่าทำไมถึงต้องต่อสัญญาและผมคิดว่าธีราทรยังคงเล่นได้ต่อเรื่อยๆจนกว่าเขาจะหมดไฟไปเองเพราะการต่อสัญญากับนักเตะในวัยสามสิบกว่าแบบสองปีสามปีเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ซึ่งนักบอลก็รู้ครับมันต้องประเมินซึ่งกันและกันถ้านักบอลไหวสัญญาฉบับใหม่ก็จะมาเร็วกว่ากำหนดเช่นเดียวกับในรายของโย่งพรรษาเหวิบูลย์ครับนี่ก็สามสิบห้าปีรุ่นเดียวกับธีราทรซึ่งสัญญาที่โย่งได้เนี่ยก็แปลว่านี่คือกองหลังคนไทยเบอร์หนึ่งซึ่งบุรีรัมย์เนี่ยคิดแล้วคิดอีกแหละครับว่าพยายามจะหาตัวแทนแต่สุดท้ายเมื่อเลือกเก็บพรรษาไว้ตั้งแต่ต้นซีซั่นที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยทำให้ผิดหวังไม่ว่าจะนั่งเป็นสำรองก็ไม่เคยปริปากบ่นทั้งสิ้นลงไปแล้วก็ยังทำผลงานได้ดีก็คิดดูว่าขนาดปราสาทสายฟ้าเสริมทั้งเอเลสดอเลาะรวมถึงชินภัทรลีออกเข้ามา ที่มีความหนุ่มกว่าสดกว่าแต่พอเล่นไปเล่นมาก็ไม่สามารถเบียดความเข้าใจเกมของพรรษาได้และก็เป็นกองหลังนักเตะไทยแท้จริงๆครับที่ลงมากสุดในซีซั่นนี้ ยี่สิบ นัดทำไปแล้วสามแอสซิสต์ด้วยฉะนั้นก็ชัดเจนว่าโยกน่าจะแขวนสตั๊ดที่บุรีรัมย์แน่นอนและการปล่อยยืมตัวเอเลสดอลลอไปให้กับ บี จี ก็ชัดเจนว่าจะไม่มีการกลับมาอีกครั้งในซีซั่นหน้าเพียงแต่ว่าหลังจากนี้ครับนักเตะคนอื่นๆอย่างที่ทราบกันเรื่องต่อสัญญานักบอลไม่ใช่คุยกันวันเดียวจบครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุรีรัมย์เนี่ยหากใครเคยทำงานด้วยจะเข้าใจและรู้ว่าทุกกระเบียดนิ้วจ่ายเงินให้เยอะแต่ก็ต้องการความชัดเจนถ้าไม่ทุ่มเทให้คุณก็ไปได้ทันทีเคสแบบนี้ต่างชาติเจอบ่อยแต่โอเคคนที่อยู่ยาวและยังเหลืออยู่แน่ๆคือบิโซลี่และก็นิวเอเทริตที่มีข่าวต่อสัญญาไปตั้งแต่ก่อนเปิดฤดูกาลเพียงแต่คนที่ยังไม่ได้มีการต่อและเห็นชัดเจนนะครับว่าตัวต่างชาติส่วนใหญ่บุรีรัมย์เซ็นมาจะสองปีก็ไล่ตั้งแต่เคอร์ติสกู๊ดจบซีซั่นนี้ก็สองปีแล้วเจ้าตัวยังไม่เคยลงทะเบียนหลุดไปเล่นในไทยลีกแม้แต่เกมเดียวกล่าวตรงๆจบซีซั่นนี้ยังไงโควต้านี้เตรียมหากองหลังใหม่หรือเอาไปเติมตำแหน่งอื่นได้เลยเช่นเดียวกับโกปยองซอกที่ผมคิดว่ายังอยู่ในช่วงของการประเมินว่าถ้าเกิดมีตัวใหม่ดีกว่าบุรีรัมย์ก็กล้าจะเปลี่ยนคือไม่ใช่โกไม่ดีนะครับผมคิดว่าเขาเป็นกองหลังในสไตล์ที่บุรีรัมย์เนี่ยไม่มีละในตอนนี้ที่ตามกัดไม่ปล่อยเพียงแต่ความเป็นบุรีรัมย์ณตอนนี้พอเขาเติมตัวใหม่เข้ามาอย่างช่วงกลางปีก็มีเอดูมันชาซึ่งคิดว่ายังไงก็น่าจะได้ไปต่อแต่ถ้าเกิดไม่ดีถึงขนาดจะเล่นในลีกก็ใส่ไปเล่นบอลถ้วยแต่ได้เห็นพวกโควต้าอาเซียนโอ้โหมาแล้วผิดหวังครับทั้งเชนแพทตินามาที่ไปแล้วและก็แซนนี่วอลบอกเลยว่าเจ็บออดออดแอดแอดแล้วตอนนี้สมบูรณ์ก็ไม่ได้ตอบโจทย์จบฤดูกาลนี้ก็รอหมดสัญญา bye bye กันเพราะโควต้าอาเซียนถ้าเกิดไม่ได้ผ่านเวทีใหญ่อย่างนิวเอทริตมาเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเอาไว้เนื่องจากซีซั่นหน้ามันจะปรับเป็นโควต้าต่างชาติหมดแล้วไหนจะยังไม่รวมพวกฟิลิปสตอยโควิชคิงส์ลีย์ชิลเลอร์เอาจริงพวกเกมรับในซีซั่นนี้สอบไม่ค่อยผ่านนะครับกับการที่บุรีรัมย์ดึงเข้ามาเพียงแต่กองกลางก็ยังพอน่าสนใจแต่เชื่อว่าก็ยังลูกผีลูกคนอย่างโกรันเคาสิทธิ์ผลงานความทุ่มเทเนี่ยผมชอบครับแต่ผมคิดว่าบุรีรัมย์เองก็กล้าที่จะเปลี่ยนอยู่แล้วไม่อย่างนั้นตอนเคาสิทธิ์ peak ๆเนี่ยเขาจะถอดได้ยังไงทุกอย่างก็อยู่ที่การประเมินปีเตอร์ซูสัญญาก็ยังไม่ได้มีการต่อเพิ่มเหลืออีกหนึ่งคนคือโรเบิร์ตซูนั่นแหละครับที่ยังผูกพันอีกหนึ่งปีตัวใหม่ที่เข้ามาอย่างเอมานูเอลโตกูถ้าประเมินแล้วผมว่าเผลอๆเซ็นสัญญาระยะสั้นด้วยถ้าเดือนมีนาคมเนี้ยไม่มีข่าวต่อสัญญาก็น่าจะไปอีกหนึ่งคนและอย่าลืมว่าต่อให้เหลือสัญญาจะเป็นปีหนึ่งสองปีแต่ถ้าไม่ work บุรีรัมย์ก็พร้อมจะฉีกสัญญาได้มันมี option ที่คุยกันได้เช่นในรายของรูเบนซานเชสเซ็นมาปีครึ่งถ้าหลังจากนี้ work ก็อาจจะไปกันต่อใส่ชื่อในลีกด้วยหรือว่าถ้าไม่ได้ก็อาจจะเอาไปเล่นบอลถ้วยอย่างเดียวคือตอนนี้นับตัวเก่าที่มีอยู่ที่คาดว่าจะมีสัญญาผูกพันเนี่ยดูแล้วมันก็มีโครงสร้างของทีมในซีซั่นหน้าแล้วครับหาอีกไม่กี่ตำแหน่งแต่กองหลังเติมใหม่แน่และผมคิดว่าโควต้าต่างชาติของบุรีรัมย์ก็ต้องกลับมาเป็นบราซิลอีกรอบหนึ่งเพราะเขาได้ลองไปแล้วว่าทุก connection ที่เคยเอามาไม่ว่าจะเป็น Brazilian connection ดูแลดูดีสุด African connection ก็พอประมาณยุโรปตะวันออกเนี่ยไปไปมาผมว่าไม่ work นะครับและก็จะจะดีหน่อยเนี่ยอาจจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นสเปนแต่โปรไฟล์แบบพวกออสมาอีบันเยสกาเมโลกอนซาเลสอันเดสตูนเยสเนี่ยมันก็ไม่หลุดไม้ง่ายเหมือนในยุคก่อนหน้านี้แล้วเพราะว่าตลาดของเราเนี่ยมันชนกับยุโรปยังไงตัวพวกนี้ถ้าคุณไม่จ่ายเขามากกว่าในฝั่งยุโรปเนี่ยเขาไม่มีทางย้ายมาแน่นอนส่วนนักเตะไทยตัวตายตัวแทนของสุพนัทเหมือนตาก็คิดว่าธนกฤษโชติเมืองปากก็เป็นไปได้แล้วก็ดันเด็กขึ้นมาอีกสัก สองสาม คนซึ่งตอนนี้บุรีรัมย์อาจจะกลับมามองเป้าหมายว่าถ้ามีรุ่นพี่ต่อสัญญาพวกโครงหลักๆไว้หมดแล้วเนี่ยน่าจะเป็นตัวอย่างให้น้องประคองเด็กๆได้ที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาเพราะบุรีรัมย์เนี่ยก็ไม่ได้ดันเด็กขึ้นมาเปรี้ยงป้างเหมือนในยุคของสุภโชคสุพนัทเอาจริงอะคาเดมี่เนี่ยตัวเยอะครับแต่ก็ขาดตอนในพอสมควรดิได้ธนกฤษกลับมาก็ถือว่าช่วยต่อยอดได้จริงๆขยับไปดูสุโขทัยครับมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งในสโมสรนี่กำลังจะเตะสุดสัปดาห์นี้แต่ว่าโค้ชโดนัทอัครพรชลิตาพรตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งเพื่อรับผิดชอบผลงานโดยเฉพาะพอก้าวเข้ามาในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยค้างคาวไฟไม่ชนะใครเลยนะครับแถมยังยิงประตูไม่ได้ด้วยล่าสุดยังบุกไปแพ้ทัพหลวงทีมจากไทยลีกสามตกรอบลีกครับในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาทางที่ฝ่ายใช้ตัวผู้เล่นไทยล้วนอันนี้คือจุดเปราะบางสำคัญคือความจริงเนี่ยมันก็มีการพูดคุยแยกทางกันมาตั้งแต่หลังเกมที่แพ้ลำพูนแล้วด้วยครับเพราะว่าผู้บริหารเองเนี่ยก็สัมผัสได้ถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาคือบรรยากาศภายในทีมไอ้ประเด็นพวกเนี้ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันเกี่ยวแล้วไอ้เขาบรรยากาศเนี่ยมันคุยกันไม่ได้เหรอมันเปลี่ยนกันไม่ได้เหรอคุณลองไปดูแมนยูครับรูเบนอโมริมออกอ่ะคุณคิดดูว่าทำมาเป็นปีเอาไมเคิลคาริกมาไม่กี่เกมมันเป็นไปได้เหรอที่จะมาเอาชนะทีมอย่างอาร์เซนอลแล้วก็แมนซิตี้ซึ่งเราไม่รู้หรอกครับว่าหลังจากนี้แมนยูจะชนะคู่ต่อสู้อีกไหมแต่คำว่าบรรยากาศของการเปลี่ยนแปลงมันทำให้นักเตะสดชื่นมีความท้าทายมากยิ่งขึ้นและยิ่งฟอร์มการเล่นในช่วงหลังพอมันสะสมเรื่องของความพ่ายแพ้สะสมเรื่องของการขาดความมั่นใจและมาโดนตอกย้ำกับทีมจากลีกที่ต่ำกว่าก็ถือว่าจุดสิ้นสุดน่าจะสมบูรณ์เอาจริงมีช่วงเวลาที่ดีกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโค้ชโดนัทเองอ่ะผมว่าทั้งสองฝ่ายก็อยากจะให้โอกาสซึ่งกันและกันมากกว่านี้เพียงแต่ว่าอันดับที่มันร่วงลงมาของสุโขทัยมันหนีตกชั้นได้ง่ายๆเหมือนกันในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์นี้แล้วเกมรุกที่มันเคยดูจะมีอาวุธหนักโอเคอาจจะพึ่งพาจอห์นบัจโจแต่มันก็ยิงได้นะครับเพียงแต่ว่าหลังๆมันตันไปหมดเลยแนวทางที่เคยใช้ในช่วงกลางเลกแรกหรือว่าช่วงต้นซีซั่นเนี่ยมันโดนจับทางได้หมดตัวใหม่ที่เข้ามาสุโขทัยก็พร้อมจะเติมให้แต่กลายเป็นว่าเอาเข้ามาแล้วดันหาจุดลงตัวไม่ได้ต่อยอดกับทีมไม่ได้ซึ่งอย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าเกิดทีมมันเอาผู้เล่นใหม่เข้ามาแล้วไอ้ตัวโครงของทีมมันไม่ work เนี่ยผู้เล่นใหม่มันก็มาแบกไม่ได้เพราะว่ามันเป็นผู้เล่นที่ import เข้ามาไม่ได้คุ้นเคยกับบรรยากาศฟุตบอลไทยไม่รู้จักบริบทสไตล์การเล่นคู่ต่อสู้ของทีมนั้นทีมนี้เป็นยังไงส่วนในมุมของผู้บริหารผมก็เข้าใจนะครับเม็ดเงินอาจจะไม่ได้เยอะแต่การเปลี่ยนโควต้าให้ในมุมของคนที่อยู่ด้านบนเนี่ยเขาก็มองว่าไม่ได้แย่ครับฉะนั้นมันก็ต้องคาดหวังเป็นธรรมดาส่วนแฟนบอลเองถ้ามองเรื่องหลักผลการแข่งขันเพราะมันไม่ได้เขาก็ผิดหวังเป็นธรรมดาเพราะว่าส่วนใหญ่ทุกๆคน เชียร์บอลในบ้านเป็นหลักดังนั้นพอเกมรุกของทีมในตอนนี้มันแย่ที่สุดคำตอบทุกอย่างมันก็ชัดเจนหมดแล้วครับตัวรุกตัวต่างชาติคนไหนไม่ดีถอดไปเอาตัวใหม่เข้ามาให้แล้วพอเปลี่ยนทุกอย่างแล้วผลงานมันยังไม่มาก็ต้องเปลี่ยนโค้ชเพื่อทำให้บรรยากาศในทีมมันเกิดความสดใหม่คือตอนนี้สิ่งที่ผมสังเกตมาตลอดนะครับสุโขทัยเองก็อาจจะมีเรื่องของการจัดการแท็กติกความยืดหยุ่นคือแผนแรกมันชัดอยู่แล้วแต่ไหนแต่ไรของสุโขทัยเกมรับเหนียวเน้นโต้กลับจุดตกของบอลวางยาวให้จอห์นบาโจอันนี้ชัดอยู่แล้วครับเป็นตัวสตาร์ทเกมรุกพอบาโจถูกตัดออกจากวงจรมีคนประกบทำยังไงล่ะครับต้องแก้หน้างานสุโขทัยก็ต้องพยายามเอาแผนสองเข้ามาแต่ปรากฏว่ามันไม่ทรงพลังพอเพราะว่าตัวผู้เล่นคนอื่นที่จะมาแบ่งเบาภาระเหมือนที่จอห์นบาโจดึงตัวประกบได้เนี่ยมันก็ไม่ได้ Impact พอส่วนหนึ่งมุมที่คิดว่าอาจจะมองข้ามได้หรือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยเนี่ยตัวของโค้ชฟิลที่เป็นผู้ช่วยของโค้ชโดนัทในเลขแรกเนี่ยเลขสองไปทำงานกับเดนิสอามาโตที่ลำพูนผมว่าเด็กคนนี้มีฝีมือนะครับเป็นล่ามก็ได้เป็นตัวชนระหว่างแข้งต่างชาติกับนักบอลไทยรวมถึงโค้ชด้วยกันโอเคในมุมของสุโขทัยอาจจะมองว่าการวางแผนโค้ชเป็นคนไทยอยู่แล้วไม่ต้องแปลแต่เรื่องนี้มันก็มีความซับซ้อนนะครับผมคิดว่าหลังจากที่โค้ชโดนัทออกไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีการเตรียมใจไว้ว่าจะใช้ใครเข้ามาแทนด้วยมีโอกาสแล้วครับน่าจะเอาโค้ชเกิ้ลรัฐีเอื้อธนไพศาลที่เคยมีประสบการณ์อยู่ขอนแก่นและก็เป็นทีมงานของโค้ชโดนัทเนี่ยขัดตาทัพไปก่อนที่น่าสนใจคือคนใหม่อ่ะใครจะมาครับผมคิดว่าถ้าเป็นโค้ชต่างชาติไม่เคยมีประสบการณ์ในไทยลีกเนี่ยก็อาจจะคล้ายๆภาพของเมืองทองที่ใช้มาริโออีวานโควิชมันอาจจะดีในระยะสั้นอันนั้นก็โอเคแต่ถ้าเกิดว่า สี่ห้า เกมไม่ชนะยุ่งเหมือนกันนะครับนี่มันเข้าสู่ช่วงท้ายซีซั่นแล้วเหมือนกันฉะนั้นบรรดาพวกโค้ชว่างงานที่เป็นคนไทยคุมสโมสรในบ้านเรามี pro license อ่ะก็เพิ่งว่างงานไปโค้ชระอิสระศรีทโรนะครับแต่เหมือนจะไม่ลงล็อกนะผมได้ข่าวว่าเหมือนกับเขาน่าจะไปคุยกันมาแล้วแหละแต่ว่าโค้ชระเองก็น่าจะทำสุพรรณบุรีในไทยลีกสามหลังจากที่ออกจากโคราชไปที่เหลือก็ยังมีนะครับโค้ชเต้อลงกรณ์ทองอ่ำที่เป็นคนไทยและมี pro license ก็ก่อนหน้านี้คุมพลังการสั้นๆมาแล้วก็ต้องรอดูกันนะครับแต่เชื่อว่าต้องสักสัปดาห์สองสัปดาห์แหละครับกว่าจะชัดเจนเป็นรูปเป็นร่างแต่ถ้าเกิดผลงานยังไม่ดีขึ้นในสุดสัปดาห์นี้เอาโค้ชก็อาจจะมาเร็วกว่านั้นสถานการณ์ของสุโขทัยสองเกมต่อไปในลีกเจออุทัยธานีและอยุธยาก็อยู่กลางตารางซุ่มเสี่ยงนะครับต่อการตกชั้นหรือว่าเลื่อนขึ้นไปอยู่ท็อปแปดของตารางถ้าสุโขทัยเก็บได้สัก สามสี่ แต้มจากสองเกมนี้ก็อาจจะกลับตาลปัตรแต่ถ้าเกิดว่าสักแต้มนึงหรือว่าไม่ได้คะแนนเลยโหคราวนี้ลงมาหนีตกชั้นเต็มตัวในโค้งสุดท้ายซึ่งมันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับผลงานในช่วงออกสตาร์ทของพวกเขาส่วนศึกช้อปปี้คัพสโมสรชิงแชมป์อาเซียนก็มารุมมาตุ้มนะครับกลุ่ม เอ ยังไม่ได้ทีมเข้ารอบก็คือสายของ บี จี กับบุรีรัมย์เพียงแต่ว่า บี จี เนี่ยขึ้นจ่าฝูงและบุรีรัมย์เป็นรองจ่าฝูงแต่คะแนนมันไล่กันหมดเลยครับยังมีทีมลุ้นนัดสุดท้ายด้วยกันเนี่ยอีกสี่ทีมส่วนทางฝั่งกลุ่ม B ภาพชัดเจนแล้วนะครับก็เมื่อวานเตะกันสองคู่ยะโฮทีมเต็งของกลุ่มนี้แหละครับจากมาเลเซียได้สามนักบอลโอนสัญชาติที่โดนฟีฟ่าแบนห้ามเล่นมาหลายเดือนมาลงสนามได้แล้วก็คมครึ่งหลังครับเอาชนะฉานยูไนเต็ดจากพม่าไปขาดลอย สามศูนย์ อีกคู่หนึ่งนามดิ่งของเวียดนามครับก็ถล่มแล้วซิตี้เซลเลอร์ของสิงคโปร์ไป สามศูนย์ เหมือนกันครับส่วนอีกคู่หนึ่งแบงคอกกับสวายเรียงซึ่งจริงๆก็ตกรอบแล้วนะครับ บี ยู อ่ะเพียงแต่ว่าทาง เอ เอฟ เอฟ ก็ยังไม่ได้แจ้งว่าจะเอายังไงเพราะว่ายังหาสนามเตะไม่ได้ด้วยวันก็ยังไม่ลงล็อกตารางคะแนนตอนนี้นามดิ่งชนะรวดนะครับส่วนยะโฮมีสิบแต้มก็โอกาสเข้ารอบทั้งสองทีมมันชัดเจนอยู่ละเพียงแค่มารอดูว่าสวายเรียงแมตช์กับ บี ยู จะเอายังไงและก็เกมไม่ต้องไปเยือนไลออนด้วยนะครับคราวนี้สวายเรียงต้องชนะรวดแล้วก็ยิงประตูได้เสียให้เยอะกว่ายะโฮอาจจะเป็นตัวแปรที่ทำให้พวกเขาเนี่ยเข้ารอบได้โดยที่แมตช์กับ บี ยู เนี่ยผมคิดว่าเขากำลังดูว่ามันจะแข่งได้ไหมถ้าแข่งไม่ได้เนี่ยแล้วมันสามารถยกเลิกโปรแกรมไม่ได้กระทบกับการเข้ารอบก็อาจจะทำด้วยแม้ว่าในมุมนึงทีมพวกนี้เวลาไปเยือนจะได้ค่าเดินทางทีมชนะจะได้โบนงโบนัสอะไรก็ว่ากันไปแต่อย่าลืมนะครับว่าระหว่างไทยกับกัมพูชาตอนนี้สถานการณ์มันไม่ปกติและคิดว่ายังไงสัปดาห์หน้าเดี๋ยวก็รู้แล้วเพราะว่าจะกลับมาเตะนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเอาเป็นว่าความเข้มข้นของถ้วยสโมสรอาเซียนก็ถือว่าเดือดขึ้นกว่าปีก่อนและก็เชื่อว่าถ้าเกิดมันสนุกคูณสองคูณสามไปอีกยังไงทีมจากอินโดนีเซียก็ต้องกลับเข้ามาเล่นอีกครั้งอย่างแน่นอนทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามจริงๆสวัสดีครับ